ศาสตร์การวางตัวในการเป็นผู้หญิงเลอค่า สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ครูเฟิร์นยืนหนึ่งเรื่องดึงศักยภาพสร้างเงินสำหรับผู้หญิงคนไทยนะคะ ที่อยากจะเดินทางสายฝอนะคะ อยากจะมีแฟนสายฝอที่อยากได้ผู้ชายโปรไฟล์ดี ผู้ชายที่เรียกว่าผู้ชายพรีเมียม <laughs> ช่องนี้นะคะก็จะเน้นสอนให้เราเป็นผู้หญิงเลอค่าหรือว่าผู้หญิงพรีเมียมที่คู่ควรกับผู้ชายพรีเมียมที่เราอยากจะได้ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาเรียนรู้เรื่องที่เฟิร์นแชร์ในวันนี้นะคะ มันเป็นจิตวิทยานะคะ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องที่เฟิร์นคิดขึ้นเอง แต่มันเป็นจิตวิทยาที่ต่างชาติเขาเรียนเขาสอนกันมานะคะ มี reference มีคู่มือนะคะ ที่เฟิร์นไม่ได้แบบเอะอะขึ้นมาเองนะคะ มันมีหนังสือคู่มือการสอนเลยว่ามันต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วก็วางตัวแบบนี้ คือเฟิร์นเนี่ยนะคะ ศึกษาทางด้านจิตวิทยา และก็ศาสตร์ในด้านของความรักมา <laughs> ก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปัน มี passion นี้นะคะ มีมานานแล้วแหละ อยากจะเปลี่ยนคนไทยนะคะ เปลี่ยนผู้หญิงไทยทุกคนเลย ให้กลายเป็นผู้หญิงเลอค่า และก็ไม่อยากให้ต่างชาตินะคะ มาดูถูกผู้หญิงไทยอีกนะคะ นี่คือ passion ในตัวของเฟิร์นนะคะ เฟิร์นก็เลยออกมาแบ่งปันความรู้ในสิ่งที่เฟิร์นได้เรียนรู้มานะคะ มาแบ่งปันเกี่ยวกับศาสตร์ในด้านของความรัก และก็เป็นจิตวิทยาล้วนๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะคะ ก็สามารถนำเอาไปปรับใช้นะคะ และนอกจากที่คุณจะได้ในเรื่องของศาสตร์ความรักและจิตวิทยาแล้วนั้น คุณจะได้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองและหลักคิดการดำเนินชีวิต หรือหลักสัจธรรมที่มันใช้ได้ผลที่คนสำเร็จทั่วโลกเขาใช้กัน เฟิร์นจะสอนรวมอยู่ในทั้งหมดแต่ละคลิปนะคะ เฟิร์นจะพูดรวมๆกันไป เพราะว่าการที่เราจะเป็นผู้หญิงเลอค่านั้น เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์ และหลักคิดของคนรวยหรือคนสำเร็จ หลักสัจธรรมที่คนสำเร็จเขาเรียนรู้และเขาใช้กันจริงๆด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เฟิร์นได้เรียนรู้มาจากอาจารย์บัณฑิตเองด้วยนะคะ ในเรื่องของหลักคิดและสัจธรรมของคนสำเร็จ และก็ศาสตร์จิตวิทยาที่เฟิร์นได้เรียนรู้มา เฟิร์นก็เอามา mix รวมกัน มาพูดมาสอนมาแบ่งปัน ที่มันเป็นสิ่งที่เฟิร์นเข้าใจและก็ถ่ายทอดออกมาในแบบของตัวเฟิร์นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมือนใครแต่มันเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ และก็มีข้อมูลอ้างอิง และเป็นจิตวิทยาจริงๆ ถ้าในเรื่องของความรักนะ เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ส่วนในเรื่องของหลักสัจธรรมนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เพราะว่าสำหรับคนที่ติดตามเฟิร์นมาสักระยะแล้ว จะรู้เลยนะคะว่าเฟิร์นเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของโค้ชใหม่แล้วก็อาจารย์บัณฑิต เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลต่างๆ และดูต้นแบบไอดอลของเฟิร์นได้นะคะว่าไอดอลของเฟิร์นเป็นยังไง และชีวิตของเฟิร์นเนี่ยก้าวหน้าพัฒนาขึ้นแบบไหน ดูได้เลยว่าเอ้ยฟังคนนี้แล้วมันตื่นรู้ไหม แล้วมันเป็นยังไง คุณก็ลองฟังแล้วก็ดูว่ามันตรงกับจริตคุณหรือเปล่า แล้ววิธีการเลือกครูที่ใช่ก็คือต้องดูก่อนว่าครูคนนั้นมันตรงกับจริตเราหรือเปล่า เขามีชีวิตดีขึ้นแบบที่เขาพูดไหม เขามีชีวิตเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการงาน ครอบครัว หรือว่า ความรักต่างๆ สุขภาพต่างๆ มันมีทิศทางไปแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะมีชีวิตแบบไหนก็ให้เลือกรับฟังแล้วก็เลือกครู ที่คุณรักและศรัทธา ที่คุณเชื่อ ว่าเขาสามารถนำพาชีวิตคุณให้คุณดีขึ้นได้ ก็เลือกครูคนนั้น อย่างที่เฟิร์นตัดสินใจเลือกโค้ชใหม่และก็อาจารย์บัณฑิตนะคะ เพราะเฟิร์นเห็นอาจารย์บัณฑิต แล้วก็ชื่นชมอาจารย์บัณฑิตเป็นไอดอลนะคะ แบบอยากจะมีความรัก อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น และก็มีความสุขแบบอาจารย์ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกด้านแบบที่อาจารย์สอนเฟิร์นมานะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จทุกด้าน ไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วคุณเองก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้าน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังช่องเฟิร์นนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วเอาไปลงมือทำตาม คุณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ แบบที่ตัวเฟิร์นเองนั้น ได้เรียนรู้และก็เปลี่ยนแปลง transform ตัวเอง มาจากที่เป็นคนแบบไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ศาสตร์ทางด้านความรัก และก็จิตวิทยาการครองรักต่างๆ ไม่เคยเรียนรู้ด้านนี้เลยนะคะ แต่วันเนี้ย เรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วว่าเราจะสำเร็จทุกด้าน เฟิร์นก็เลย มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เรียนรู้ศาสตร์พวกนี้อย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ลงมือ <laughs> จะบอกว่าเราก็ทดลองทำทดลอง ปรับใช้ปรากฏว่ามัน work ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่เอาไปทำตามสิ่งที่เฟิร์นบอก ที่เฟิร์นสอนเนี่ย เอาไปทำตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องสงสัย ลองก่อน <laughs> ลองก่อนนะคะ โอเค วันนี้มาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ ในเรื่องของศาสตร์ของการเป็นผู้หญิงเลอค่านะคะ เราจะต้องทำยังไงและวางตัวยังไงบ้างนะคะหนึ่งก็คือเริ่มต้นจากโปรไฟล์ของเราค่ะ การที่เราจะเป็นผู้หญิงเลอค่า ผู้หญิงเลอค่าก็คือผู้หญิงที่มีความสามารถนะคะ เฟิร์นขอเน้นในเรื่องของความสามารถ วันนี้คุณจะจบการเรียนชั้นไหนไม่สำคัญ แต่คุณต้องมีความสามารถและยืนด้วยขาของตัวเองได้ค่ะ อันนี้คือ key สำคัญเลยที่แท้จริงสำหรับคนที่ต้องการจะเดินสายฝอ คุณจะต้องยืนด้วยขาของตัวเองได้ และต้องมีความสามารถที่มากกว่า 1 หรือ 2 ความสามารถ และงานงานนั้นสามารถที่จะ นำพาชีวิตให้คุณดีขึ้นได้ สามารถจุนเจือหาเลี้ยงครอบครัวได้ และก็ทำให้คนที่เขาแบบ เห็นเราอะรู้สึกแบบภาคภูมิใจ รู้สึก เฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันมีอะไรที่มากกว่านี้ รู้สึกแบบ เฮ้ยเธอทำเรื่องนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องทำให้ คนที่เขาคุยกับเราอะรู้สึกแบบ ภูมิใจจัง มันต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ ลำดับแรกเลยคือจะต้องปรับภาพลักษณ์เฟิร์นย้ำเสมอเลยนะคะทุกคนไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้คุณจะแค่ เริ่มต้นในเรื่องของการคุยกับสายฝอ ไม่ว่าจะชนชาติไหนนะคะ ภาพโปรไฟล์นั้นสำคัญมากๆเลยทุกคนจะตัดสินคุณที่รูปร่างหน้าตาก่อนลำดับแรก และช่องของเฟิร์นนะคะเนื้อหานี้เฟิร์นเน้นให้คุณเป็นผู้หญิงเลอค่าเพราะฉะนั้น การปรับภาพลักษณ์เฟิร์นนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านของการปรับภาพลักษณ์ และก็เป็นช่างแต่งหน้าด้วยเพราะฉะนั้นเฟิร์นก็จะรู้ว่าวิธีการแต่งหน้าเนี่ยเราจะแต่งยังไงเพื่อให้เรา สวยขึ้นดูดีขึ้น และก็เป็นตัวเอง และทำยังไงเวลาที่เราออกสื่อออนไลน์ออกมาทำคลิปแบบเนี้ย ให้เราดูโดดเด่นและมีเสน่ห์มันเป็นเรื่องของศาสตร์หนึ่งเลยนะคะทุกคนที่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะเดินทางสายฝอและอยากที่จะเป็นผู้หญิงเลอค่าที่แท้จริง เฟิร์นอยากให้คุณมาเรียนคอร์สนี้ค่ะชื่อคอร์สว่า Beauty on Stage เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่กล้าทำในสิ่งที่ใช่ใน30วันนะคะคอร์สนี้เนี่ยไม่ได้สอนเฉพาะในเรื่องของ การทำออนไลน์เท่านั้นแต่ว่าสอนในเรื่องของการปรับลุคการพูดโน้มน้าวใจ การทำธุรกิจอีกด้วยเพราะฉะนั้นคอร์สนี้คอร์สเดียวคุณจะได้ทุกอย่างรวมทั้งหมดเนี่ยที่คุณได้มันสามารถทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงเลอค่าได้อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่ว่าเฟิร์นอยากจะมาขายคอร์สอย่างเดียวนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองได้ว่าเฮ้ยฉันมีงานทำนะและนอกจากงานประจำแล้วฉันเนี่ยยังออกมาสอนผู้คนอีกฉันยังออกมาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อีกฉันยังออกมาเปลี่ยนประเทศไทยอีก เขาจะมองเห็นคุณค่าที่เราทำค่ะเพราะผู้ชาย type premium ผู้ชาย perfect เนี่ย เขาจะมีความคิดคนละระดับ กับผู้ชายทั่วไป เพราะถ้าคุณอยากที่จะ ครองใจเขาและประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย คุณต้องทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จเราจะไม่นับในเรื่องของเงินนะคะแต่เราจะนับในเรื่องของคุณค่าและความสามารถอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการเป็นผู้หญิงเลอค่าเฟิร์นย้ำเลยนะคะคุณต้องมีความสามารถ ที่มากกว่าการทำงานประจำทั่วไป มีงานประจำทำแล้วคุณก็ต้องทำอย่างอื่นควบคู่อีกด้วยเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าฉันมีคุณค่าและตัวคุณเองก็เห็นคุณค่าในตัวเองอีกด้วย แล้ววันนั้นแหละค่ะต่อให้เขาไปเจอใครที่ไหนที่โหยต่อให้สวยกว่าคุณหรือดูโปรไฟล์จะดีกว่าคุณหรืออะไรก็ตามนะคะเขาจะหันกลับมามองคุณเพราะคุณมีความสามารถรักตัวเองมากพอและ ไม่ไล่ล่าเขานี่คือคีย์ของความ success ในด้านของความรัก มันคือเรื่องจริง เพราะคนที่มีความสามารถและคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองนั้น เขาจะรู้วิธีการที่จะทำให้ตัวเองเติบโตในทุกด้านของชีวิต และเขาจะมีความสุขตลอดเวลาผู้ชายกลุ่มพรีเมียมเหล่านี้นะคะ เขาจะชอบอะไรที่มันมีความสุข และผู้ชายทุกคนก็ชอบอะไรที่มันมีความสุขเขาจะไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะอะไรที่มันแบบ ไล่ล่าการไปวีนการไม่ให้เกียรติเขาเนี่ย ทุกคนล้วนไม่ชอบถูกต้องไหมคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีงานทำเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ตามไม่วีนไม่ไล่ล่าให้เกียรติเขาทั้งต่อหน้าและลับหลัง คุณจะได้เข้าไปนั่งครองใจเขาอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเฟิร์นแนะนำให้คุณมาเรียนคอร์สนี้นะคะคอร์สเดียวไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานอะไรแต่เฟิร์นอยากให้คุณมีงาน อีกอย่างหนึ่ง เพิ่มขึ้นมาและงานงานนี้เฟิร์นแนะนำเลยว่าไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนอะไรเลย คุณแค่ใช้ความรู้และความสามารถในตัวคุณเองเท่านั้นที่จะออกมาทำออนไลน์และมาแบ่งปันความรู้ที่คุณมีให้กับผู้คนเพื่อมาเปลี่ยน ประเทศไทยเปลี่ยนโลกใบนี้ เปลี่ยนผู้คนให้ดีมากขึ้นนี่คือ mindset ของผู้หญิงทรงคุณค่าหรือว่าผู้หญิงเลอค่านั่นเองเหมือนที่เฟิร์นกำลังทำอยู่นี่แหละ <laughs> คือคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองเราเห็นศักยภาพเราเห็นข้อดีของตัวเองแล้วนั้น เราจะมีความสุขและรักตัวเองมากขึ้นเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขและรักตัวเองมากขึ้น เราจะ ดึงดูดผู้ชายดีๆรักดีๆเข้ามาหาเราอันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะแล้วคุณจะมีสิทธิ์เลือกเลยว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ย คุณจะเลือกใคร คนไหนดีไม่ดีคุณจะรู้ทันทีเพราะคุณมี mindset ที่ดีแล้ว และเดี๋ยวเฟิร์นจะทำคลิป สอนวิธีการเขียน Dream List ผู้ชายในฝัน ว่าเราจะมีการเขียนยังไงเพื่อให้ดึงดูดผู้ชาย ตามฝันที่เราอยากจะได้ มันมีวิธีการเขียนนะคะทุกคน เพราะถ้าคุณไม่มี Dream List คุณจะไม่รู้เลย และคุณก็จะหลงประเด็น เพราะเวลาที่คุณโสดจะมีผู้ชายเยอะแยะมากมายเลยมาให้คุณเลือก แล้วคุณก็จะงง งงไปหมดเลือกไม่ถูก คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดี แต่เมื่อไหร่ที่คุณมี Dream List ที่ชัดเจน คุณจะไม่หลงค่ะ แล้วคุณจะคัดตัดทิ้งไปได้ชายคนนี้อยู่ใน type ไหน Perfect จริงหรือ Perfect ปลอม ผู้ชายคนไหนที่มันตรงสเปคเราบ้าง หรือเข้าข่าย หรือไม่เข้าข่ายเลย คุณจะรู้ได้ทันทีจาก Dream List ที่คุณเขียน เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างที่เฟิร์นพูดนะคะ เฟิร์นก็นำความรู้ที่เฟิร์นได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดศาสตร์จิตวิทยา ความรักและความสัมพันธ์นะคะ และก็เรื่องของ mindset ของคนสำเร็จนะคะ ว่าเขามีความคิดแบบไหนทำแบบไหนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงวิธี howto การลงมือทำเพื่อให้เราเป็นผู้หญิงเลอค่า และก็สามารถแบ่งปันถ่ายทอดประสบการณ์ของเรา สามารถทำสิ่งที่รักและถนัดนำมาสร้างเป็นรายได้ได้อีกด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ ทักมาที่ LINE แอดด้านบนที่เฟิร์นทิ้งไว้ให้นะคะ ในคอร์สที่ชื่อว่า Beauty on Stage เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ กล้าทำในสิ่งที่ใช่ใน 30 วันนะคะ คอร์สนี้เนี่ยเนื้อหาอัดแน่นนะคะ ตั้งแต่ mindset วิธีการวาง position ตัวคุณเองนะคะ ให้เป็นแบรนด์ที่แตกต่างไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็งัดของดึงศักยภาพในตัวคุณออกมา เอามาสร้างเป็นเงิน และทำให้คุณโดดเด่นโด่งดังบนโลกออนไลน์ เห็นไหมคะว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย คุณแค่ใช้ความรู้และความสามารถในตัวคุณเอง เอาออกมาสอนค่ะ แล้วสิ่งนั้นแหละมันจะกลายเป็นเงินที่มอบกลับมาให้คุณ เหมือนที่เฟิร์นกำลังทำอยู่ เพราะคอร์สนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่คอร์สที่จะทำให้คุณแค่ออกมาสอนสอนสอนเหมือนที่คนอื่นทำกัน แต่คอร์สนี้มันจะทำให้คุณสร้างรายได้ สามารถจุนเจือครอบครัวของคุณได้ และก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณไปทั้งชีวิต ตั้งแต่ศาสตร์ความคิด ความรักทัศนคติ รวมถึงดึงดูดผู้ชายดีๆ เข้ามาหาตัวคุณอีกด้วย ถ้าคุณกำลังจะเดินทางสายฝอ เฟิร์นเชื่อมั่นเลยว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านแน่นอน แค่คอร์สนี้คอร์สเดียวนะคะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ 6,900 บาท ตอนนี้ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 3,900 บาท สำหรับใครที่สนใจทักมาที่ LINE แอดด้านบนที่เฟิร์นทิ้งไว้ให้เลยนะคะ โอเค ในเรื่องของการปรับภาพลักษณ์นะคะ ภาพลักษณ์เนี่ยมันต้องปรับตั้งแต่หัวจรดเท้า และการโพสต์รูปในโซเชียลก็สำคัญเช่นกัน บางคนเนี่ยไม่รู้นะคะ วิธีการศาสตร์การโพสต์รูปในโซเชียลมีผลมากๆ ไม่ใช่แค่ส่งผลในด้านของการดึงดูดผู้ชายหรือว่า สายฝอ type perfect เท่านั้น มันสามารถดึงดูด ธุรกิจที่คุณกำลังทำอีกด้วย มันบ่งบอกได้เลยว่า คุณนั้นมีทัศนคติแบบไหน แล้วมันส่งผลกับ ยอดขายของคุณได้อีกด้วย แค่การแต่งตัวเรื่องเดียว เพราะฉะนั้นเฟิร์นถึงย้ำและพูดเสมอว่าคุณจำเป็นที่จะต้องปรับภาพลักษณ์ของคุณใหม่ ให้ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้า ผมคุณก็ต้องทำลอนแบบนี้เหมือนที่เฟิร์นทำนะคะ ตุ้มหูก็ต้องใส่ แต่งหน้าทำผมเสื้อผ้าก็ต้องสีโดดเด่นจัดเต็ม และก็บ่งบอกไลฟ์สไตล์ของเรา เราต้องชัดเจนในไลฟ์สไตล์ตัวเองว่า ฉันเป็นคนมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ คุณต้องบอกให้เขารู้ไปเลย ว่าฉันเป็นแบบนี้แหละ ฉันมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ และที่สำคัญก็คือ คุณต้องมีความคิด แบบที่คนรวยเขาคิด คนรวยเขามีไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณก็ทำแบบนั้น คิดแบบนั้น ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆ หรือว่าไปช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนม หรือสร้อยอะไรที่มันเป็นของแพงๆ ไม่จำเป็นนะคะ คุณแค่รู้จักวิธีการ mix and match เสื้อผ้า ทรงผมให้มันเข้ากับตัวคุณเอง แค่นั้นค่ะ และก็ต้องรู้ด้วยว่าตรงไหนของคุณส่วนไหนที่มันเป็นจุดเด่นจุดด้อยที่มันสามารถโชว์ได้นิดหน่อยนะคะ โดยที่ไม่ได้โป๊เกินไป นี่คือวิธีการ ดึงเสน่ห์ของตัวคุณเองออกมานะคะ ผ่านการ แต่งหน้าทำผม การ mix and match เสื้อผ้า เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยเรียนรู้ศาสตร์ทางด้านนี้เลยนะคะ คอร์สนี้สามารถเปลี่ยนคุณได้ทั้งหมด ทั้งธุรกิจนะคะ การงานการเงินสามารถเปลี่ยนคุณได้แน่นอน โอเค ต่อมาข้อที่2ของการเป็นผู้หญิงเลอค่าก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ผู้หญิงเลอค่านะคะ คือผู้หญิงที่นอกจากจะรู้จักคุณค่าของตัวเองว่าตัวเองนั้น เก่งอะไร รักอะไร ถนัดอะไร ฉันมีคุณค่ามากแค่ไหน และรักตัวเองมากพอ เขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าว ไม่ตัดสินใครใดๆทั้งนั้น ไม่ว่าคนคนนั้น จะเป็นยังไง เขาจะไม่ตัดสินใครเลย เพราะเขาให้เกียรติคนอื่นเสมอ และ รู้จักจังหวะการเข้าหา มีลูกล้อลูกชน จังหวะการเข้าหาคืออะไร จังหวะการเข้าหาก็คือ รู้ว่า จังหวะไหนควรเล่น รู้ว่าจังหวะไหนควร จริงจัง รู้ว่าจังหวะไหนควรเข้าหา รู้ว่าจังหวะไหนที่ควรหยุด ผู้หญิงเลอค่าเหล่านี้นะคะ เขาจะรู้จังหวะ แล้วก็รู้ว่าอะไรควรไม่ควรรู้จักกาลเทศะนั่นเองนะคะ อันไหนควรพูด อันไหนไม่ควรพูด เขาจะรู้จังหวะไหนที่ควรที่จะให้กำลังใจ เขาจะรู้จังหวะตรงนี้ดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้กำลังใจเติมพลังให้กับคนอื่นได้ เพราะตัวเขาเอง รักตัวเองมากพอแล้ว เขาเลยเอาความรักที่เขามีเนี่ยแหละที่มันเหลือไปแบ่งปันให้กับคนอื่น นี่คือเสน่ห์ในการดึงดูดผู้ชายพรีเมียมเข้ามาหาคุณ ต่อมานะคะ ข้อที่3ก็คือ การเลือกคบเพื่อนและสังคมค่ะ คุณคงเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมคะว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่นั้นเขามักจะ เลือกคบเพื่อน หรือเราสามารถรู้ได้เลยว่าคนคนนั้นน่ะมีความคิดและทัศนคติแบบไหน โดยดูจากคนที่เขาอยู่ใกล้ชิดทั้งหมด5คน นะคะ มันจะบอกได้เลยว่าคนคนนั้น ชีวิตอนาคตจะเป็นยังไง พัฒนาไปถึงจุดไหน เพื่อนแต่ละกลุ่มแต่ละคนนั้น มันจะทำให้คนคนนั้นนะคะ หล่อหลอมกลายเป็นเหมือนเพื่อนที่เขาคบอยู่ เพราะฉะนั้นมันสำคัญและจำเป็นมากๆ ถ้าคุณอยากจะเดินทางสายฝอ คุณจำเป็นที่จะต้องเลือกคบเพื่อนที่ยกระดับจิตใจและ การเติบโต ในชีวิตของคุณ เฟิร์นไม่ได้บอกว่าเพื่อนที่คบอยู่ไม่ดีนะคะ แต่เฟิร์นหมายถึงว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเลือกคบ การเลือกคบหมายความว่า 1. เลือกคบเพื่อนที่สามารถที่จะนำพาชีวิตของคุณให้เติบโต มากยิ่งขึ้นได้ อยู่ในสังคมที่ พลังงานบวกตลอดเวลา อย่างเช่นสังคมของการเข้าฟังสัมมนา การเรียนรู้แบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็คือสังคมดีๆนั่นเองนะคะ คือสังคมพลังงานบวก และมันสำคัญมากๆ โดยเฉพาะการออกเดท ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ ออกเดทนะคะ แล้วคุณไม่รู้ศาสตร์นี้ คุณ เผลอพาเพื่อนไปด้วย สมมุตินะคะ ขอพาเพื่อนไปด้วย แล้วเพื่อนคนนั้นของคุณ ไม่รู้ศาสตร์นี้เลย เขาแต่งตัวอีกระดับหนึ่ง คุณจะหมดสิทธิ์ไปต่อทันที ตั้งแต่เดท1เดท2คุณจะไม่ได้ไปต่อในเดท3และจะไม่ได้ไปต่อใน เรื่องของการแต่งงาน เพราะ เขาจะตัดสินตั้งแต่การแต่งหน้าทำผมการวางตัวต่างๆ ถึงแม้ว่าโอเคคุณแต่งตัวดีจัดเต็มมาแล้ว แต่ถ้าเพื่อนของคุณไม่รู้ศาสตร์นี้ แต่งตัวอีกแบบนึง อีกสไตล์นึง ที่แบบเป็นแบบ ไม่ได้ว่านะคะ อันนี้ขออนุญาตพูดเหมือนสกอยอะ เขาไม่ได้รู้ศาสตร์การแต่งตัว เขาจะมาแบบโอ้โหโชว์แหวกแบบ เซ็กซี่มาเลย โชว์นมโชว์อะไรอย่างเงี้ย มันจะคนละคลาสกันมันจะคนละชั้นเพราะฉะนั้นผู้ชายพรีเมียมอะเขาจะคัด เขาจะค่อนข้างเนียบเขาจะค่อนข้างที่จะรักตัวเองเพราะฉะนั้นคุณต้องรักตัวเองและเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมแห่งการเรียนรู้สังคมแห่งการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพราะเพื่อนเหล่านี้จะเป็นตัวบ่งบอกชีวิตของคุณและอนาคตของเขาด้วยเขาจำเป็นที่จะต้องคัดคน และเขาสามารถดูได้จากการคบเพื่อนของคุณด้วย เพราะฉะนั้น3เรื่อง3สิ่งที่เฟิร์นพูดไปทั้งหมดนี้นะคะมันจะส่งผลทำให้คุณเป็นผู้หญิงเลอค่าขึ้น และมันจะเลอค่ามากขึ้นถ้าคุณรักตัวเองและมีงานทำอย่างที่เฟิร์นย้ำแล้วย้ำอีกเห็นคุณค่าในตัวเองมีงานทำและก็ ไม่ใช่งานแค่งานงานเดียวนะคุณต้องสร้างงานขึ้นมาอีกงานหนึ่งอีกหนึ่งงานที่มันเป็นความสามารถพิเศษของคุณเองเหมือนตัวเฟิร์นเองนะคะยกตัวอย่างเฟิร์นมีความสามารถพิเศษเยอะมากคุณต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเองให้ได้ก่อน นะคะแล้วคุณจะรู้สึกรักตัวเอง มากขึ้นและเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นคุณลองเขียนออกมาก็ได้ค่ะว่าเฮ้ยฉันมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนอกจากหนึ่ง ฉันเต้นเป็นฉันร้องเพลงเป็นบางคนนะร้องเพลงเป็นฉันเย็บปักถักร้อยฉันทำอาหารเป็นคุณต้องมองเห็นสิ่งเล็กๆที่คุณมองข้ามไปอ่ะ คุณต้องมองเห็นสิ่งนั้นในตัวคุณก่อน นะคะแล้วถ้าคุณไม่รู้ว่าฉันรักและฉันเก่งอะไร สามารถทักมาปรึกษาเฟิร์นได้ถ้าเฉพาะ private coaching จริงๆละปกติราคา 15,400 บาทนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะปรึกษาแบบ private coaching จริงๆเลย นะคะเฟิร์นแนะนำว่าให้คุณลงเรียนคอร์สออนไลน์ดีกว่าเพราะว่าคอร์สออนไลน์ราคา 3,900 บาทเนี่ยเฟิร์นแถม private coaching ให้ด้วยนะคะค่อนข้างที่จะพิเศษและไม่เหมือนใครนะคะไม่มีใครเหมือนแน่นอนเพราะว่าปกติแล้ว ที่อื่นเนี่ยไม่มีใครแถม private coaching ให้แน่นอนแต่ว่าเฟิร์นอยากจะให้คุณค้นพบศักยภาพในตัวคุณจริงๆนะคะอยากจะช่วยเฟิร์นก็เลยจัดแบบนี้นะคะในราคาพิเศษและราคามันจะปรับขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ราคานี้นะคะสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ก็ถ้าสนใจนะคะปกติราคาเต็มคอร์สนี้หรือว่า private coaching จะไม่ใช่ราคานี้นะปกติ private coaching อย่างเดียวนะคะราคาเต็มอยู่ที่ 15,400 บาท30 นาที นะคะ ครั้งเดียว30 นาทีราคาเต็ม 15,400 บาท ราคาพิเศษคือ 6,900 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณ อยากเรียนรู้ในเรื่องของการทำออนไลน์ด้วยความคิด mindset และการทำธุรกิจ บนโลกออนไลน์ เฟิร์นแนะนำให้คุณลงเรียนคอร์ส Beauty on Stage เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ กล้าทำในสิ่งที่ใช่ใน 30 วัน เฟิร์นแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ มันได้ทุกอย่างเลยทั้งศาสตร์ทุกอย่างที่มันจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงเลอค่า และคุณสามารถสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ และคุณสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ของคุณให้กับผู้อื่นอีกด้วย แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีค่ามีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ จากสิ่งที่คุณรักและถนัด คอร์สนี้นะคะ ปกติราคาเต็มในคอร์สนี้นะคะ อยู่ที่ 6,900 วันนี้พิเศษอยู่ที่ 3,900 บาท และแถม private coaching ออนไลน์อีกด้วยนะคะ แถม private coaching ออนไลน์ 30 นาที แถมฟรีไปเลยนะคะ คุ้มมาก คุ้มกว่ามากๆ เพราะฉะนั้นแล้วรีบสมัครทักมาที่ LINE แอดด้านบนกันนะคะ สรุปเลยนะคะ การที่เราจะเป็นผู้หญิงเลอค่านั้นจะต้อง 1 โปรไฟล์การปรับภาพลักษณ์สำคัญมากๆ 2 ก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตน 3 ก็คือการเลือกคบเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเอา 3 เคล็ดลับ 3 ข้อนี้ที่เฟิร์นมาแบ่งปันไปใช้กันนะคะทุกคน ฝึกทำทุกวันแล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่เลอค่ากลมกล่อม คู่ควรกับผู้ชายในฝันที่คุณต้องการ